ครับเดี๋ยวมาตัดแต่งกิ่งน้อยหนาต้นนี้นะครับ น้อยหนานี่จะต้องตัดแต่งกิ่งก็เรื่อยๆนะครับ เพื่อให้ลูกเขาสมบูรณ์ครับ ถ้าหากยังไม่ตัดแต่งกิ่งหรอ ลูกที่ออกมานะครับ จะไม่สมบูรณ์ครับ เพราะฉะนั้นต้องตัดแต่งกิ่งครับ พอแต่งกิ่งเสร็จแล้ว เดี๋ยว มีเวลาผมก็จะเอาปุ๋ยมา โรยโคนต้น แล้วก็พรวนดินให้เขานะครับ แต่ตอนนี้ตัดแต่งก่อนครับ เพราะว่าเขาสูงมากครับ เดี๋ยวตัดแต่งให้เขาออก ยอดใหม่นะครับ ไปครับ เดี๋ยวไปตัดเลยครับ ผมตัดเลยครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ พวกต่ำๆนี่ตัดเลยครับ เหลือแต่กิ่งข้างบน เอาขนาดนี้นะครับ เราไม่ให้เขาสูงเกินไป กิ่งออกมานี่ก็ทำข้าง ทำข้างแตงนะครับ มันยากสูง ทำข้างแตงข้างถั่วไปเลยครับ กิ่งเองก็ทำข้างแตงข้างถั่วนะครับ นะครับ มีทั้งแตงมีทั้งถั่ว ครับ เดี๋ยวไปตัด ไปแต่งอีก นู่นครับ นู่น ต้นนู้นครับ ต้นนู้นน้อยหน่าฝ้ายนะครับ เดี๋ยวไปแต่งเขาครับ